รถเก๋งผ่อนสบายฟรีดาวน์ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับไมค์ที่เต็นท์รถ Triple-T นะคะ เดี๋ยววันนี้ไมค์จะพาไปดูรถเก๋งผ่อนสบายๆกันนะคะ TOYOTA VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า สีเทาค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น Generation สาม หรือ Gen สาม นะคะ ไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นะคะ ส่วนกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นเส้นเล็กๆ จะมีโลโก้ TOYOTA อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กค่ะ ซี อี ยี่สิบแปด สี่รูนะคะ ตัวนี้กระจกรถมองข้าม
ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ
ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ตัวควบคุมรถจะอยู่ข้างในรถนะคะ เสริมแต่งด้วยไฟเลี้ยวค่ะ คันนี้จะติดฟิล์มกระจกรอบคันเลยนะคะ ด้ามจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายจะถูกออกแบบมาให้เป็นเอกลักษณ์นะคะ จะมีโลโก้ตัว E TOYOTA VIOS อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนที่เก็บสัมภาระนะคะ เราจะเปิดจากด้านในหรือว่าใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกก็ได้ ข้างในกว้างมากค่ะ เป็นไงกันบ้างคะในส่วนของด้านนอก เดี๋ยวมายจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะคะ แบบสามก้าน ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ จะใส่แผ่นซีดีนะคะ ในฝั่งของคนขับกับคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ สำหรับเบาะทั้งคันนะคะ เบาะจะเป็นสีดำตกแต่งด้วยลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างแล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ ด้านหลัง ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยซีซี นะคะ วี วี ที ไอ รองรับ อี ยี่สิบ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ TOYOTA VIOS ปี สองพันสิบห้า คันนี้ ตอนนี้ที่เต็นท์รถเรานะคะ มีโปรออกรถที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้ทุกอาชีพไม่มีเครดิตก็ออกได้ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทางเต็นท์รถเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไม้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ